ตอนนี้พ่อพลก็ เคลียร์ที่ จะเอาหญ้ามาไว้ตรงนี้ นู่นรถหญ้ายังจอดอยู่นู่นนะคะ เคลียร์ของเก่าออก เพราะว่าสองแม่ลูกไม่กินมันแก่ เอาไว้ปลูกเวลาน้ำลด ก็จะรดน้ำไว้ เอาน้ำมารดไว้ เวลาจะไปปลูกแล้วก็ไปตั้งตั้งปลูกเลย เรียงเรียงปลูกเลยเนาะ
อู้ไม่ค่อย ไป
<laughs> งอเลยมันหนักไง มันหนักไง
เกียร์เล็กมาเลยวะ เสียงงานไหนได้เนี่ยมันเป็นธรรมดาของกินเลย
น้องวาบอกว่าสู้ๆนะครับ สู้ๆนะคะพ่อ ช่วงนี้แดดแดดมาถึงนี่เลยนะคะแดด น้องวาต้องไปอยู่ข้างขวา อย่ายืนใกล้แดดตรงนี้มันร้อนลูกไปยืนข้างขวาสิ โอ้ยดู ยังไงนี่ชวนกันโยกทั้งแม่ทั้งลูกนี่เป็นยังไงกัน เป็นจังไดกันฮะ พากันโยกกันแท้ โยกดูพ่อทำงาน โยกดูพ่อทำงานนะ เพราะว่าเอาหญ้ามาไว้ตรงนี้มันจะร่มตลอดเนี่ยมันมีร่ม ต้นก็เวลาไปปลูกก็เป็นตะปลูกเกิดดีเนาะ
แง่มัน ไม่ว่าโอเค
เป็นตะเกิดดีเป็นตะเกิดงาม ขอนไม้เนี่ยคอยดูเหอะหน้าหนาวหมดแน่ หน้าหนาว
หน้าหนาวใช้ได้หมดเลย
หน้าหนาวใช้ได้หมดอันเนี้ย ไว้ก่อไฟให้สองแม่ลูก ใช่ไหม ไว้ก่อไฟให้สองแม่ลูกเนาะ ลงหญ้า ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ได้กินกี่วันพ่อคุณ กะว่า กะว่าได้กินกี่วัน
<laughs> ไม่นานหรอกแป๊บเดียวเลย วันสองวันเลยอย่างไรอย่างอย่างนานเนี่ยสองวัน
ยังนาน จะถึงสองวันไหมเนี่ยดูดูหญ้าแล้วอะ
เออ
เพราะว่าไม่มีสับปะรดเลย
ถึง พอดีสองวันน่ะแหละ เราสับปะรดด้วยเดี๋ยวไง
ถ้ามีสับปะรดก็
ไปบ่อย ไปบ่อยก็คนเนี่ยคือวาเลนไทน์กับดาวรุ่งนั่นแหละเนี่ยยังเลยมาได้พอใช่ไหม
ตัดมาได้แล้วก็งามงามเนาะเนี่ย เดี๋ยวถ้าน้ำลดก็ไปตัดบ้านตะกลางเนาะโอ้ยอย่างสวยเลยย่า สวยงาม ยังไงปลายอ่ะดึงหน่อยนั่นน่ะ พ่อไปแล้วลงหญ้าเสร็จแล้วโอ้ดูดูดู ดูดูทำอะไรนั่นน่ะโซ่โซ่ เอาเอาเล่นโซ่แล้วบัดนี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันจะเกาะหูตัวเองไหมนั่น เอา เอาโซ่ไปกัดแล้ววันนี้เออ อย่าไปกัดโซ่ อี โอ้ยมันจะเกาะตาเกาะอะไรตัวเองอยู่นี่ ดูทำดูทำดูทำ เดี๋ยวพ่อมาเดี๋ยวพ่อมา มันจะเกาะตาตัวเองอยู่ เดี๋ยวเอาหญ้าให้กินก่อนไม่งั้นเด็กน้อยจะเล่นโซ่อย่างนี้แหละ ต้องเอาหญ้าให้กินก่อน กลัวจะเกาะตาเอา เอามาลูกมา ไม่เล่นไม่เล่นอ่ะอ่ะอ่ะ ไม่เล่นโซ่ไม่เล่นโซ่ เดี๋ยวเอาให้แม่ด้วย ว่าเอ้ยว่า เฮ้ยดูเขาทำ ดูสิดูเขาทำสิ มาแม่อะ อะไรแม่ ฮะ นู่นลูกชายไปหมดแล้วนั่น นั่น ลูกชายเอาไปหมดแล้ว ก็กลัวน้องแมวอ่ะ น้องแมวเขาไม่ทำอะไรหรอกเขามาเฉยๆ เออมัวแต่กลัวน้องแมวลูกชายกินแล้วนั่น เออ ลูกชายกินแล้วนั่น ไม่เล่นโซ่เด้อไม่เล่นโซ่เด้อ ไอตัวเกาะมันจะเกาะเอาหูเอาตาน่ะลูก เอ้ยเนาะ พอพลเอ้ย พอพล โอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เน่เน่เน่ โอ้ยเอ้ย โอ้ยแม่กลัวเกาะเอาหูเอาตาตัวเองแท้น้อ ดูค่ะกินไปด้วยแล้วก็เล่นโอ้ยเอ้ย อืม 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 มันเป็นของเล่นเลยนะทีนี้ มันเป็นของเล่นของหนูเลย